สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่างๆทางช่องเรานะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ คุณมีแสงประกายแสงในอีกมิติหนึ่ง ในโลกทิพย์เป็นสีอะไรนะคะ วันนี้ของเราก็มีอยู่3กองค่ะ มีกองที่1กองที่2และกองที่3ค่ะ เพื่อนๆเลือกกองที่ชอบมาที่สุด1กองนะคะแล้วเราก็ไปพบกับคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่างของเรานะคะ หากสนใจอยากดูดวงก็สามารถทักไลน์ ID ของเรามาได้เลยนะคะ วันนี้หัวข้อของเราคุณมีแสงทิพย์อีกมิติหนึ่งเป็นสีอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูนิสัยกันก่อนเนาะว่ากลุ่มกองคนที่1นิสัยเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปดูว่าคุณมีแสงทิพย์เป็นสีอะไรนะคะ คุณกองที่1นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีพี่น้องนะคะ พี่น้องในครอบครัวค่อนข้างที่จะมีหลายคน และคุณจะเป็นคนกลางนะคะ นิสัยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักสันโดษเนาะชอบอยู่คนเดียว มีพี่น้องเยอะก็จริง แต่ว่าไม่ค่อยจะเข้ากับเหมือนเข้ากับคนได้ยากเนาะแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะ แต่ว่าชอบอยู่สันโดษเนาะอยู่เพียงคนเดียว ไม่ชอบอยู่กับคนมากๆ และคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อนะ ถึงคุณจะชอบแบบอยู่คนเดียว แต่คุณจะมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือคนอื่น และคนคนนี้ กลุ่มกองที่1นะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตสัมผัสนะ คุณสามารถสัมผัสกับสิ่งรอบข้างได้ดี แล้วก็ คุณสามารถที่จะช่วยคนที่เขามีปัญหาได้ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดนะ แต่หากคุณ เวลาคุณมีเจอคนที่มีปัญหาเนาะ คุณก็สามารถที่จะพูดให้เขา เข้าใจได้เขาอะรู้สึกดีกับคำพูดของคุณ แล้วคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้นะ สบายๆ สามารถเข้ากับคนได้ง่าย แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้ากับสังคมเท่าไหร่ แต่หากเกิดเจอผู้คนคุณก็เป็นคนที่สามารถจะเข้ากับหมู่คนจำนวนมากได้ แต่ว่าคุณก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะ คุณไม่ชอบที่จะติดสินบนใคร เวลาคุณพูดคำไหนอ่ะ คุณก็จะทำแบบนั้นจนได้ คือถ้าคุณรับปากใครแล้วอ่ะ คุณจะไม่ผิดคำพูด คุณจะเป็นคน ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ จิตใจคุณจะเหมือนผู้ชายนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ ตรงไปตรงมา ถามว่าคุณเพื่อนเยอะไหม คุณเพื่อนไม่เยอะนะ เพราะว่า คุณค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่ตรงเนาะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ดวงจิต แสงของคุณเป็นสีอะไรนะหากว่ากองหนึ่งนะคะมีใครที่ตรงกับกองหนึ่งเนาะอุปนิสัยคล้ายๆเหมือนกองที่หนึ่งก็ขอให้คุณเลือกกองที่หนึ่งก็เป็นของคุณนะคะแต่หากว่าดูไปแล้วนิสัยไม่ใช่ของคุณก็ไปเลือกกองต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะว่าแสงของคุณ เป็นสีอะไรและคุณมีความสามารถอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ค่ะ จะบอกนะคะว่าคุณอะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครอง คุณจะไปในอีกภพภูมิหนึ่งอะคุณจะไปบ่อยมากแม่หมอสังเกตนะเวลาคุณนอนหลับไปอะคุณอาจจะ รู้สึกว่า เหมือนได้อยู่อีกมิติหนึ่งหรือได้ไปท่องเที่ยวในอีกมิติหนึ่ง ก็จะมีใครบางคนที่คอยติดตามคุณไปด้วยเขาจะพาคุณไปท่องเที่ยว และคุณก็ชอบมากที่คุณจะทุกครั้งอ่ะก่อนจะนอนอ่ะคุณจะรู้สึกดีมากเพราะว่า คุณจะมีความรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวคืนนี้ถ้าฉันนอนอ่ะ ฉันจะต้องได้ออกไปเที่ยวอีกแน่ๆเลย แสงทางทิพย์ของคุณนะคะเป็นสีแดงค่ะ แสงทางทิพย์ของคุณนะเป็นสีแดงสีแดงหมายถึงอะไรนะคะเป็นสีที่เป็นสีที่เกี่ยวกับคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีความ จิตใจของนักสู้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แต่สีแดง มันก็ยังมีสีที่อ่อนหวานซ่อนอยู่ข้างในคุณเป็นคนที่พูดจาดีพูดอ่อนหวาน และภพภูมิที่คุณชอบไปที่สุดคือเป็นภพภูมิวิญญาณที่เขา เหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่งมันเหมือนคล้ายๆเหมือนโลกมนุษย์นะคะแต่ว่าไม่ใช่โลกมนุษย์มันเหมือนอีกมิติหนึ่งที่เขาก็ยังมีบ้านมีรถหรือทำงานคุณจะไปในมิตินั้นบ่อยมากเพราะว่าคุณเหมือนมีภารกิจอยู่ในมิตินั้นคุณต้องไปทำอะไรบางอย่างเพื่อให้งานนี้สำเร็จ ท่านบอกว่าคุณมีจิตผูกพันกับคนในมิตินั้น คุณอาจจะเคยอยู่ในมิตินั้นมาก่อนก็ได้แล้วก็เกิดมาพบชาตินี้มาเป็นมนุษย์เนาะแต่ว่าบางงานบางอย่างที่คุณยังทำไม่เสร็จเนาะคุณก็ต้องกลับไปเพื่อไปทำงานนี้ให้เสร็จเนาะแต่ว่าการที่คุณน่ะจะไปมาไปมาเนี่ยมันก็บางครั้ง คุณตื่นขึ้นมาคุณอาจจะไม่ค่อยมีแรงคุณอาจจะรู้สึกเพลียหรือว่าอาจจะรู้สึกง่วงนอนตลอดทั้งวันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ กองที่หนึ่งนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากใครสนใจก็อยากสนใจดูดวงก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆของเรานะคะ วันนี้ของเราหัวข้อของเราแสงทิพย์ของคุณเป็นสีอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาดูก่อนว่าคุณมีอุปนิสัยเป็นเช่นไรนะคะ จะได้ดูเพื่อนๆจะได้เลือกง่ายๆเนาะว่าเพื่อนๆเป็นกอง1กอง2หรือกอง3นะคะ นี่เราจะมาดูนิสัยของคุณกองที่2นะว่าคุณเป็นคนยังไงนะ คุณเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่ชอบทำอะไร ได้ตลอด เป็นคนที่ถ้าอยู่ในโรงเรียนก็จะมี งานโรงเรียนคุณจะรับอาสาทำทุกงาน ถ้าคุณเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนที่เขาแบบว่ามีงานเยอะๆคุณก็จะอาสาไปช่วยเขาทำงาน ก็คือเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้เนาะ หากใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็จะไปช่วยเหลือเขาทุกเรื่อง ส่วนมากไม่เคยปฏิเสธนะ คุณไม่ค่อยที่จะปฏิเสธเลย คือคุณพร้อมอะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ถ้าอยู่นิ่งๆคืออยู่ไม่ได้ คือต้องมีอะไรให้ทำ แต่เวลาพอคุณจะอยู่นิ่งๆนะ คุณก็จะไม่ทำอะไรเลยนะ หากเวลาที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่อยากจะทำ คุณก็จะไม่ทำอะไรเลย คือมันแล้วแต่อารมณ์ของคุณอีกทีนะ หากจะทำก็คือทำเยอะมาก แต่หากไม่ทำก็คือไม่ทำ คุณนะคะเป็นคนที่ทำงานเยอะเนาะ เวลาคุณทำงานเยอะเนี่ย ถึงเวลานอนคุณจะเป็นคนที่นอนเร็วแล้วก็ นอนลึก คือบางคนอ่ะกว่าจะหลับเนาะอาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะ แต่สำหรับคุณอ่ะ คือเข้าห้องนอนคือคุณหลับเลยนะ คือหลับเลย คือไม่ต้องนับ1 2 3นะ คือคุณไปเลย เพราะว่าคุณอาจจะใช้พลังแรงร่างกายเยอะเนาะ พลัง ความคิด พลังจิตใจร่างกายคุณใช้พลังเยอะ ถึงเวลาคุณจะเป็นคนที่นอนหลับง่ายมาก ต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งในทุกๆเรื่อง เก่งในทุกๆเรื่องจริงๆนะ คุณชอบรับอาสาทำงานให้คนอื่นไม่พอ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คืองานชิ้นนี้คุณอาจจะไม่เคยทำนะ แต่พอคุณได้แค่ไปทำ คุณก็ทำเป็นเลย บางคนอาจจะต้องใช้เวลาเนาะในการแบบเรียนรู้ แต่คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว แบบให้ทำอะไรคือคุณทำได้เลย คือไม่ต้องใช้เวลานานในการที่ว่า อันนี้มันทำยังไงนะ คุณเห็นปุ๊บคุณก็ทำได้ปั๊บเลย หากกองที่2นะคะ มีนิสัยคล้ายคุณ ก็กองนี้อาจจะเป็นของคุณนะคะ แต่หากไม่ใช่ก็ลองไปดูกองอื่นแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า คุณมี แสงทิพย์สีอะไรนะคะ นี่ไง คุณมีแสงทิพย์สีขาวค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเนาะชอบช่วยเหลือทุกคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ จิตใจของคุณอะส่วนมากอะคนที่จิตใจอย่างนี้อะก็จะเป็น ถ้าเกิดพูดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็จะเป็นทางพระโพธิสัตว์เพราะว่า ทางโพธิสัตว์อะท่านจะเป็นชอบ ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสรรพสัตว์คุณก็มีจิตใจเช่นนั้นเหมือนกันนะคุณมีจิตใจที่ดีแล้วก็คุณเป็นคนที่แบบใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็จะช่วยเขาหมดเลย คุณเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติหากช่วงไหนที่คุณทำงานเยอะๆเนาะแล้วก็ร่างกายคุณรู้สึกเพลียคุณชอบมักจะ เข้าป่าแต่บางครั้งก็ชอบไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะอาจจะเป็นวัดวาอาราม ที่แม่หมอเห็นนะ กองที่สองอ่ะ มีสถานที่หนึ่งที่คุณชอบไปบ่อยๆแล้วมันทำให้คุณรู้สึกมีพลังทุกครั้งที่หลังจากกลับมาเนาะ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยหรือว่าเคยอยู่บริเวณนั้นมาก่อน สถานที่ตรงนี้นะ ที่แม่หมอเห็นอะ มันเป็นสถานที่เก่าโบราณที่คุณอะ ในภพชาติหนึ่งอะคุณเคยปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น คุณเคยปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น แล้วคุณก็ได้ตายนะคะได้ตายอยู่ที่นั่นทำให้จิตของคุณน่ะชอบไปอยู่ตรงนั้นบ่อยๆทุกครั้งที่คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่มีแรงรู้สึกเศร้านะ มันจะมีจิตที่บอกให้คุณว่าให้คุณไปในสถานที่ตรงนั้นแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นบารมีเก่าของคุณเนาะที่คุณเคยได้สร้างมาในสถานที่ตรงนั้นคุณจะชอบกลับไปอยู่ที่นั่น เพราะเมื่อไหร่ที่คุณกลับไปคุณจะรู้สึกดีทุกครั้งแต่คุณก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ค่ะยังไงก็กองที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากใครสนใจอยากดูดวงก็สามารถทักไลน์เข้ามาหาแม่หมอพันตาได้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะหัวข้อของเราวันนี้แสงทิพย์ของคุณเป็นสีอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะว่าคุณกองที่3คุณมีนิสัยเช่นไรนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่กลัวคุณไม่กลัวกับอุปสรรคที่คุณเจอคุณเป็นคนที่ หากว่ามีปัญหาเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมที่จะสู้ และคุณก็ไม่ท้อถอยนะคือคุณมีความรู้สึกว่ามันสนุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคุณรู้สึกว่ามันสนุก มันเหมือนว่าเราต้องได้ใช้สมองอะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาเราควรจะทำยังไง คุณค่อนข้างที่จะมีความเก่งพอตัวเลยนะ และทุกครั้งที่คุณสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาที่เกิดเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ และสิ่งที่ตอบแทนคุณมาก็เป็นสิ่งที่ คุณก็ไม่ได้อยากที่จะอยากได้นะ แต่ว่าทุกครั้งอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จ มันก็จะทำให้คุณได้ของอะไรหลายๆอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือความรัก คุณจะได้รับของสิ่งนั้นนะคะ มาเป็นของของคุณ เพราะคุณไม่เคยที่จะท้อถอยเนาะ แม่หมอรู้สึกว่ากลุ่มกองที่3นะ หากว่าคุณนะคะ กำลัง แอบชอบใครบางคนอยู่นะ แม่หมออยากให้กองที่3อ่ะ บุกเลยนะ เพราะว่าที่จริงอ่ะ คนนั้นเขาก็มีใจให้คุณเหมือนกันนะ แต่ว่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เอื้อมได้ยาก เอื้อมได้ยากหมายความว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะ จะพูดยังไงนะ ก็เป็นคนเหมือนคนเห็นแล้วรู้สึกเก่ง เก่งคือคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งไปทุกๆด้าน บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณ แต่ที่จริงอ่ะ เขาอ่ะชอบคุณนะ แต่เขาเหมือนไม่กล้า คุณจะต้องเข้าไปหาเขานะ แล้วบั้นปลายนะ ชีวิตของคุณอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุขอ่ะ กลุ่มกองที่3นะ เพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เวลาทำงานก็คือทำงานแบบจริงจังเลย เวลาท่องเที่ยวคุณก็ท่องเที่ยวอย่างจริงจัง แต่เวลาคุณพักผ่อนคุณก็จะพักผ่อนเลย คือคุณจะไม่เอาเรื่องงานมาปนกับงานกับเรื่องส่วนตัว คือจะไม่มาปนคุณจะไม่เป็นคนที่ต้องเอาเรื่องอะไรที่มาคิดมากเวลาคุณไปท่องเที่ยวเนาะ คุณจะไม่คิดเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้องทุกข์ คุณจะเที่ยวอย่างเดียวแบบ ให้มันสนุกไปเลย คือคุณจะไม่มี คุณเป็นคนที่ ไม่หนีอุปสรรค ไม่หนีปัญหานะ แต่คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ เชื่อมั่นในตัวเอง นี่ไง คือถ้ามันมีอุปสรรคเข้ามา กองที่3จะบอกเลยว่าคุณไม่กลัวนะ คุณไม่กลัวจริงๆ คุณพร้อมที่จะสู้ และคุณก็ สู้แบบสำเร็จ แล้วนิสัยอีกอย่างหนึ่งของคุณนะ คุณเป็นคนที่พูดจาดีนะ เป็นคนที่พูดจาไปแล้ว คนที่ฟังอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พูดจาแล้ว คนอยากอยู่ใกล้ เวลาคุณไป ทำงานเนาะ หรือว่าคุณต้องไปหาลูกค้า ลูกค้าก็จะชอบคุณ เพราะคุณเป็นคนที่พูดเพราะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่า แสงของคุณคือสีอะไร ดูกันนะคะแสงทิพย์ของคุณนะคะแสงทิพย์ของคุณเป็นสีเขียวค่ะ ทำไมถึงว่าเป็นสีเขียวคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะติดดินนะคุณเป็นคนที่เข้าคนง่ายพูดจาไพเราะ จิตใจของคุณน่ะจะอยู่กับธรรมชาติที่แม่หมอบอกว่าเวลาคุณไปท่องเที่ยวเนาะ คุณจะอยู่กับธรรมชาติคุณจะดูดดื่มกับธรรมชาติจิตของคุณที่แม่หมอเห็นนะเป็นแสงขึ้นมาเป็นสีเขียว สีเขียวเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับการรักษานะ เกี่ยวข้องกับการรักษาการเยียวยาใครที่มาอยู่กับคุณหรือว่าที่แม่หมอบอกว่าคุณนะเวลาคุณพูดอะไรอะเวลาคนได้ฟังอะเขาจะสบายใจมากคุณสามารถฮีลลิ่ง คนที่เขาทุกข์อยู่หรือว่าคนที่เขาลำบากเขามีปัญหาคุณสามารถที่จะพูดให้เขามีความสุขหรือหมดทุกข์ได้ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณทุ่มเท ทุกอย่างให้กับครอบครัว แม่หมอรู้สึกว่ากองที่3นะถ้าคุณมีคนรักอ่ะ คนรักของคุณเป็นคนที่โชคดีมากเพราะว่าคุณอ่ะจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด คือถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่มีความละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนมากถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใส่ใจสามีการดูแล คือจิตใจของคุณเนาะเป็นคนที่ ละเอียดอ่อนชอบที่จะดูแลผู้อื่น และแม่หมอรู้สึกว่ากองที่3อ่ะ คุณมีจิตสัมผัสสามารถสื่อสารกับอีกมิติก็ได้ หากคนไหนนะคะที่ไม่ชอบสวดมนต์ไม่ค่อยเข้าวัดเนาะก็อาจจะ สื่อสารได้นิดๆหน่อยๆนะแต่หาก กองที่3นะ ถ้าคุณน่ะปฏิบัติสักนิดนึงนะคุณจะสามารถสื่อสารกับอีกมิติได้คุณสามารถที่จะพูดกับสัตว์ก็ได้นะคุณจะรับรู้เลยว่าเขาอ่ะตอนนี้เขาอารมณ์แบบไหนต้องการยังไง หากคุณมีน้องหมาน้องแมวเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะ คุณจะสามารถอ่านความรู้สึกของเขาได้ว่าตอนนี้เขาอะรู้สึกยังไงเขาต้องการให้คุณทำอะไรให้เขา ค่ะ ยังไงกองที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากใครสนใจนะคะจะดูดวงก็สามารถทักมาที่ไลน์ได้นะคะขอบคุณค่ะ